วุ้นบักตาลปีนี้ถือว่าเป็นเมนูที่รับการคัดเลือกของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับพอมีการสอนฝีมือนะครับในการที่จะเฮ็ดอาหารนะครับด้วยเมนูอาหารที่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยรสชาติที่หายไปยกระดับฝีมือการเฮ็ดอาหารพื้นถิ่นสูตรพิเศษสู่การเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนครับไปเบื้องเรื่องนี้กันครับ ที่แผนกวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับคณะผู้บริหารครูอาจารย์ได้ดำเนินการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาในเรื่องการเฮ็ดวุ้นบักตาลน้ำกะทิ อาหาร เมนูอาหารถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกให้เป็น Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไปนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเมนูดังกล่าวนี้นะครับพี่น้องในท้องถิ่นเพิ่นจะเอิ่นว่าวุ้นบักตาลเป็นเมนูที่ชาวบ้านได้คิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนพุ่นนะครับเฮ็ดให้ขนมชนิดนี้เสี่ยงต่อการที่จะสูญหายสำหรับวุ้นบักตาลหรือวุ้นตาลน้ำกะทิครับเป็นขนมหวานจากภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวอุบลครับโดยการใส่ปูนขาวเพิ่นว่าหรือปูนกินหมาก ผสมกับตาลสุกนะครับและก็น้ำทิ้งไว้จนเกิดเจลหรือวุ้นโดยบ่ใส่ผงวุ้นครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่สามารถดัดแปลงอาหารที่มีในท้องถิ่นจนเกิดเป็นขนมหวานที่มีลักษณะเฉพาะโตนะครับการเฮ็ดก็ยากพอสมควรต้องฝีมือพอสมควรใส่หลายก็ขม
ค่ะ
ใส่บ่พอดีก็บ่เป็นโต
อืม
อันนี้ก็ต้องฝึกทักษะพอสมควรไผเผ็ดเป็นก็โอ้ยง่ายๆนึงนะครับ
บ่ง่ายค่ะ บ่ง่าย
เฮ็ดใส่ถาดพร้อมถาดกลมๆใส่ผ้าขาวนะครับสมัยตะกี้นะครับวิธีการเฮ็ดแบบนี้ครับเอาตาลสุกไปล้างให้สะอาดครับแกะเปลือกแข็งๆด้านนอกออกที่มีสีดำออกให้เบิดครับแบ่งเป็นสามส่วนตามลักษณะของผลตาลจากนั้นดึงเส้นกลางที่มีสีดำออกใส่น้ำสะอาดลงไปยี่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 นะครับให้เนื้อตาลหลุดออกจาก จากเส้นนะครับนะผสมกันนะครับให้เปลี่ยนเป็นสีขาวนำเอาไปกรองนะครับเอาไปกรองออกเอาเฉพาะส่วนน้ำพักทิ้งไว้บัดที่นี้ครับ นำน้ำตาลสุกที่ได้ไปผสมกับน้ำปูนใสผสมให้เข้ากันทิ้งไว้จักคราวหนึ่งให้ผสมกันเสร็จโตเป็นวุ้นพอได้ที่แล้วก็สามารถตักเสิร์ฟโดยใส่น้ำกะทิน้ำเชื่อมและก็น้ำกะทิกินแบบย่างแซ่บนะครับช่วงหน้าแห้งแซ่บนะครับแม่งนี่นะครับเมนูวุ้นตาลน้ำกะทินี่เป็นเมนูที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นอาหารถิ่นประจำจังหวัดอุบลราชธานีตามโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยนะครับในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นเมนูที่มีความพิเศษและสะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวอุบลราชธานี ก็เชิญชวนครับพี่น้องประชาชนครับ มาตามรอยและการลิ้มรสอาหารถิ่นที่มีความพิเศษ ส่งเสริมและพัฒนาอาหารถิ่นไทยให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยั่งยืน ตลอดจนยกระดับอัตลักษณ์อาหารไทยในเวทีสากลต่อไป ไปฟังเสียงท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการรักษาการในตำแหน่งผอ.วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีท่านอาจารย์สุรศักดิ์คำมั่นครับ
การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับในสาขาอาหารและโภชนาการนะครับเราก็จะเน้นให้คุณครูนั้น ประยุกต์แล้วก็ มีการบูรณาการการเรียนการสอนโดยการเน้นเอาพวกอาหารในท้องถิ่นหรืออาหารที่จะมีการลืมไปแล้วกลับมาแล้วก็เพื่อจะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ให้กับวิทยาลัยแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ให้กับทางประเทศไทยเราเน้นการปฏิบัติให้กับนักเรียนนักศึกษาดังนั้นเด็กๆยุคใหม่นะครับก็จะสามารถที่จะรู้ในสิ่งที่อาจจะลืมหายไปแต่ก็กลับมาฟื้นฟูนะครับแล้วก็เป็นจุดเด่นให้กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีของเรานะครับสำหรับอาหารท้องถิ่นของเรานะครับ